โอ้ โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน เดี๋ยวเลย <laughs> โอ้ <laughs> วันนี้เราจะมาทำการแสดงครับยกล้อข้างหนึ่ง อีกง สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับอ้าวช่างเอี่ยวลั่นทุ่ง <laughs> อย่า <laughs> เป็นเทรลเลอร์ สี่ล้อครับสี่ล้อตอนเดียว ไม่ใช่แคปนะ จะเอาคันนี้แหละยกล้อเอ้ยไม่ใช่คันนู้น คันนี้ยกล้อไม่ได้เหรอ ไม่ได้ เราจะดูทั้งยกล้อและไม่ยกล้อแหละ อันนี้เครื่อง คูโบต้ากี่แรงครับนี่ นี่เราอยู่โซนพิจิตรครับ วันนี้4 คัน
อันนี้เราผ่านยังไง อันนี้เราตั้ง แบบนี้เลยใช่ไหม นี่เหยียบได้ไหม
อันนี้เหยียบอันนี้ที่เหยียบไม่ใช่เหรอ
เหยียบ
อันนี้ที่เหยียบ
เอาแล้วเวลาเรานี่เราเหยียบยังไง เหยียบตรงไหน
อ๋อนั่งเหยียบอย่างนี้นะ
นั่งเหยียบอย่างนี้ใช่ไหม ยืนก็ได้
ไม่เคยยืน
เอามีแต่นั่งอย่างเดียวแล้วมันกระเด็นแรงไหม
ใส่เกียร์อะไรวิ่งอ่ะ เกียร์สองป่ะ กูอันตรายเลยนี่ถ้าไปโดนขานิดหนึ่งไปเลยเนี่ย
แล้วเรายืนข้างบนได้ไหม ก็ได้
เอาลงมาลูกพี่ วันนี้จะตีโค้งให้แบบ เร็วๆไปเลย จัดหนักจัดเต็มครับเดี๋ยวเสียชื่ออยู่แถว <laughs> พิจิตรหมด สังเกตดูที่ท่อนะท่อจะยาวครับ เพิ่มความแรง เพิ่มความลั่น เดี๋ยวแป๊ดๆหน่อยแป๊ดๆหน่อย เฮ้ยแป๊ดๆหน่อย
ตรงมาเลยเนาะ เข้าซอยบ้านพี่
<laughs>
ใช่ใช่ซอยที่มาเมื่อคืนแล้วเลี้ยวขวา มาเลย
เดี๋ยวจะให้ช่างเอี่ยวแป๊ดๆนะ ขี้ดื้อเลย เฮ้ยถอยหลังอันนั้นน่ะ ชาวนาครับ
ไม่นี่ลองพูดลอง
เฮ้ยเดี๋ยวให้เขาแนะนำก่อนว่าเขาไปเป็นไหมเนี่ย โอ้มันเป็นทุกอย่างจริงนะเว้ย
แอบขับรถเขาอ่ะ
เฮ้ยจม มิดล้อเลยอ่ะ
ไปแล้วเจ้าของเขาจอดไว้
เยอะเยอะ
เจ้าของเขาจอดทิ้ง
<laughs> ขโมยขับเฉยเลย
โอ้ ดูครับ ก็ลงจากรถเทรลเลอร์แล้วเขาไปเก็บเทรลเลอร์ครับ
มานี่มานี่ สายหลอนมาแล้วครับ <laughs> เฮ้ยเป็นไว้ย <laughs> เออเป็นไว้ย ช่างเอี่ยวบรรลัยยนต์ครับ โอ้แน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอนเออจัด มาแล้วช่างเอี่ยวบรรลัยยนต์ครับ เออเอาทุกงานเลย แน่นอนแน่นอน โอ้เป็นซะด้วย นี่ของแท้ครับสายจวดครับ ให้แข่งกับช่างเอี่ยวเลย ยับยับยับ <laughs> เยี่ยม ต้องให้แข่งกับคู่นี้ครับคันนี้ครับ อันนี้เก็บขอบก่อนครับ เอามา ช่างเอี่ยวสู้เขา โอ้ หนี หนีเลยครับ หนีอย่างเดียว โอ้ ลุย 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 ยับ ยับ โอ้ บิด บิด ยอด โอ้ ก็ลุยกับเขาเลยอ่ะ คันนี้ครับ สายแรงคันนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว ยกล้อแล้วครับ ยกล้อแล้ว เอี่ยวสู้เขา เอี่ยวสู้ เร็วเร็ว เร็วเร็ว โอ้ โอ้ แน่นอน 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 เอี่ยวลุย โอ้ แน่นอนมาก ไม่แรงเว้ยช่างเอี่ยวเนี่ย ในน้ำนี่สู้เขาไม่ได้เลยนะ แต่อย่าเจอบนบกครับ คันนี้จวด โอ้ ยอด ยอด เออ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ